วันหยุดวันเสาร์ค่ะเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องมาเบิ่งเห็ดดอกแรกที่เฮาเห็นมื้อนี้เก็บบ่ทันได้มันยังน้อยอยู่จงไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันใหม่ดอกนี้ ไว้ จงไว้ก่อน เบิ่งเห็ดดินพี่น้องเห็ดดินก็ดอกงามตัวละนี่ เก็บดอกดินนำกันนะเหมือนปาดดอกนี่เพิ่นคือจังลอดตามื้อวานนี่คือบ่เห็นพี่น้อง สุมัยเพิ่นออกแต่มื้อวานนี่ได้นี่เนาะปาดดอกใหญ่พี่น้องดอกใหญ่ดอกใหญ่เก็บกันนะเป็นจังได อุ้ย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 อ้าวบ่แม่นดอกเดียวพี่น้อง ปาดดอกนี่หักพร้อมดอกน้อยก็มีพี่น้องค่ะ เก็บค่ะเก็บมันอยู่ในพูนอุ้ยเอา อันใดพ่อสิให้เป็นเชื้อก็เป็นได้พี่น้องเด้อสิบ่เก็บได้นี่อันจังซี่เข้ากับใบนี้ล่ะเนาะ ปาดไป ขาใหญ่อยู่เอาซะก่อนพี่น้องอู้มันออกอ้อมโพ้นไหมดอกเมื่อกี้นี่ก็อยู่ข้างพุ่นก็มีอ้าวเก็บเห็ดอ้อมโพ้นอีกแล้วพี่น้องปาดดอกนี่เฮาจงไว้มื้อวานนี่แม่พี่น้องมามื้อนี้มันดอกใหญ่คักแท้เบิ่งแน่อุ๊ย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 มันมีดอกน้อยพร้อมพี่น้องมีดอกน้อยเฮาก็สิเอาดอกใหญ่ได้เฮาเอาดอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะดอกน้อยจงไว้มื้ออื่นจังว่ากันไหม อุ้ยเห็ดออกดอกใหญ่แท้พี่น้องได้อีกแล้วดอกใหญ่อีกแล้ว อ้าวดอกนี้ก็สิจงไว้สิบ่ปกพี่น้องเพิ่นมาอยู่ในป่าอยู่แล้ว ต้นจิกน้อยอีกแล้วพี่น้องมื้อวานนี่ออกอ้อมต้นจิกน้อยอยู่6ดอกมื้อนี้เห็นดอกเดียวพี่น้องอ้าวไว้นี่ละก่อนจำดอกที่เฮาว่าได้บ่พี่น้องเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งเบิ่งแหน่มื้อวานนี่ขนาดว่าป้ามาเก็บอยู่เด้ป้าก็เพิ่นบ่เห็นเนาะโอ้ยพี่น้องดอกที่เฮาจงไว้หลายทางค่ะ บานแล้วค่ะมื้อนี้บานแล้วเก็บได้แล้วจ้ามื้อนี้คุณสมบัติพาเขาเก็บเห็ดวันเสาร์พี่น้องสายจังหน่อยเฮาสิเป็นน้ำห้อยที่เฮาปกไว้เด้พี่น้องเด้อที่ผ่านมาก็ได้หลายดอกก็เด้ที่เฮาปกไว้เนาะมาเบิ่งโลดได้ตะกร้าเฮาก็หลายดอกแล้วอันนี้คือดอกเห็ดที่เฮาปกไว้มาน้ำปลาทางทิศตะวันตกบัดทีนี้มาเบิ่งดอกนี้เฮาก็ปกไว้ได้มื้อวานนี่มาเบิ่งมื้อนี้ สวยแล้วค่ะเก็บไปแล้วนะคะอันนี้คือโพ่นเด้อพี่น้องเด้อโพ่นเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกดอกนึงดอกที่เฮาบ่เห็นเพราะว่าหยังอาจจะเป็นเพราะว่าใบไม้เพิ่นปิดพี่น้องเห็นบ่ มันบ่แม่นดอกเดียวเด้พี่น้องสองดอกเบิ่งเลยน่ะสองดอกงามบ่คะ แล้วก็อยู่หม่องที่เฮาเคยออกหลายๆพี่น้องออกหลายๆอยู่มุมนั่น 4-5 ดอกก็มีนะแต่คุณสิบ่ได้ถ่ายให้บ่มื้อวานนี่อยู่ฝั่งทางทิศตะวันออก 6-7 ดอกอันนี้คือดอกที่เฮาบ่เห็นมื้อวานนี่เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งอีกดอกนึงมื้อนี้กำลังโผล่ขึ้นมา เห็นบ่คะกำลังโผล่ขึ้นมาอันนี้คือดอกกำลังสวยเลยพี่น้องดอกกำลังสวยเด้อมื้อวานนี่ป้าเพิ่นมาเก็บตอนแลงคุณสมบัติบ่ได้เข้านำนะ เดี๋ยวสิพาไปหาเบิ่งดอกที่เฮาปกไปอีกเนาะหรือว่าดอกเกิดใหม่ค่ะเอาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดผึ่งเด้ดิ แม่นบ่ นี่มื้อวานนี่คุณสมบัติก็เก็บเห็ดผึ่งได้แต่บ่แม่นหม่องนี้เด้อีกหม่องนึงมามื้อนี้เห็นสองดอกพี่น้องเห็ดผึ่งค่ะกินได้พร้อมนะเห็ดผึ่งนี่เนาะพี่น้องไปหาอีกก็น่าเถอะมันมีอีกพี่น้องใต้เงาเห็ดผึ่งพี่น้องใต้เงาเห็ดผึ่งมาเบิ่งผักหวานค่ะ ผักหวานต้นนี้ กำลังสวยเลยค่ะยอด แปลว่าคุณสมบัติต้องไปสะสางต้นผักหวานใหม่อีกแล้ว เพราะว่านี่เอาใบมันออกให้ มันมีปงยอดค่ะทุกคน มาเบิ่งขอบถนนพี่น้อง ขอบถนนที่เฮาตัดให้มันเป็นแปลนๆ ให้หญ้าแปลนแล้ว เห็ดก็ยังมีพี่น้อง เห็นบ่นี่ คุณสมบัติสิปล่อยไว้ก่อนเด้อ ซุเทื่อมันมีต้นไม้ปกบังพี่น้อง บ่ดีบ่มีแล้วมันสิเป็นจั่งใด ดอกมันสิใหญ่บ่ เบิ่ง นี่ สองดอกพี่น้อง สองดอก รอไว้อีกมื้ออื่นพี่น้อง จั่งมาเบิ่งใหม่เนาะ เฮาจั่งไปเบิ่งดอกที่เฮาปกไว้มื้อวานนี่เป็นจั่งใดมื้อนี้ ดอกสองดอกนี่ยังบ่ทันได้ต้อยเพิ่นดอก เก็บไว้ก่อน พี่น้อง ดอกใหม่เด้อนี่ มื้อวานนี่ยังบ่ทันได้เห็น มื้อนี้ขึ้นมาแล้วพี่น้อง แต่บ่ทันได้ต้อยเพิ่นดอก ปล่อยไว้ซะก่อน ดอกนี้อีกเด้พี่น้อง ดอกนี้อีก อุ้ย เห็ดออกใหม่สวยอยู่ สิยังบ่ทันได้จับ บ่ทันได้บายเด้อพี่น้องเนาะ ลองเอาไม้นี่ออกให้เพิ่นแหน่ คือสิแน่นเนาะ อ้าว เก็บหามืออีก หลายทางเลยพี่น้อง หลายทาง คุณสมบัติหา เบิ่งข้างทางพุ้นก็มี เห็นบ่ ขาวๆ แวบๆ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง สองดอกนี่ยังบ่ทันได้เก็บค่ะ บ่ทันได้เก็บเด้อ สองดอกนี่เด้พี่น้อง บ่พอเก็บบ่ คุณสมบัติว่ามื้อนี้วันเสาร์ คุณสมบัติเฝ้าอยู่เบิดมื้อบ่เก็บ ปล่อยให้เพิ่นบานเต็มที่กว่านี้ก็จั่งเก็บพี่น้อง สองดอกนี่ก็ยังบ่ทันได้เก็บเด้อ จ่งไว้คือเก่าล่ะค่ะ เกิดใหม่พี่น้อง เกิดใหม่ เห็นบ่ เกิดใหม่ สรุปแล้วอยู่นี่มื้อวานนี่สามดอก ป้าเพิ่นก็เก็บไปแล้ว แปลว่าเกิดขึ้นมาใหม่ เกิดขึ้นไวอยู่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดไหม เห็ดวันเสาร์มาดอกน้อยแท้พี่น้อง กำลังออกใหม่หว่า เห็นบ่ สองดอก ออกใหม่เด้อพี่น้องเด้อ รอพรุ่งนี้มื้ออื่น จั่งว่ากัน จั่งมาเบิ่งใหม่พี่น้อง จอมปลวกนี่กะสิทันได้เก็บเด้อ จ่งไว้ มื้อนี้มีแต่เห็ดจ่งเด้อพี่น้อง ไปหาต่อ เบิ่งโลด สิบ่ว่าจุ่มอยู่ใด แต่กี้เฮาออกหกเจ็ดดอกอยู่ใต้ต้นจิกพี่น้อง บัดทีนี้อยู่ขอบทางก็ยังห้าหกดอก เห็นบ่ หนึ่งดอกนี่ สองดอกนี่ สามดอกนี่ สี่ดอกนี่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ห้า หก เห็นบ่ เพิ่นออกจุ่มกัน คันออกอยู่ใต้เงาไม้เพิ่นจุ่มกันอยู่ เห็นบ่คะทุกคน เห็ดออกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันนี้คือออกใหม่ เพราะว่ามื้อวานนี้ป้าเพิ่นมาหาช่วงแลง เพิ่นก็ได้ดอกจั่งซี้ไปหลายดอก มามื้อเช้านี่แปลว่าเริ่มออกใหม่นะคะ ทุกคน เห็ดกำลังออกใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว จั่งเก็บ จั่งเก็บ ปงจ่งไว้ซะก่อน